อยากแล้วไม่รู้ว่าหลวงปู่สวงมีประวัติยังไงก็ขอเห็นในรูปท่านอะเป็นเลขไปเล่น ต้องเป็นทุกข์อยู่ตอนนั้นก็ถูกอยู่เรื่อยๆเลย500มั่งอะไรมั่งก็ถูกแต่ก็ได้ลั่นวาจาว่าจะมาก็เนี่ยได้มาแล้วไม่ได้มาสักที
ฝันได้ยังไงตอนนั้น
ไม่ฝันเลยเห็นเป็นเลขในโทรศัพท์เลยค่ะเห็นองค์ท่านแล้วก็เลขท่านโดยที่มีคนนำไปลงเนี่ยแต่พอเราเล่นเลขที่ท่านลงที่เราลง
อ๋อ
ด้านหน้าท่านอ่ะก็ถูกไง
อืม
เนี่ยลูกเขามาขอเนี่ย
สาธุ
โอ้นี่ไงโหต้น
สาธุ
89เลขในดวงใจไม่เท่าไหร่ไม่ต้องคิด
นี้น่าจะนานแล้ว มะม่วงหิมพานต์
89 นะคะกับ80
89กับ 80
ค่ะคิดว่าเป็นตัวเดียวอ๋อเป็น2ตัวก็คือได้อันแรกเลย89
อันนี้89จ้ะ89ครับ
หน้าฐานแบบหนังเขาถ่ายรูปท่านอย่างเงี้ยรูปองค์ปู่เนี่ยแล้วมันจะมีเลขอยู่ด้านล่างที่ว่าพวก
สมมติถ่ายรูปหลวงปู่อย่างเงี้ย
FC พวกที่ลงเลขต่างๆเขาลง แล้ว
ใช่ใครจัดการ
ก็ได้ ไปเล่นตามก็ถูกอยู่เรื่อยๆค่ะ พอขอหลวงปู่สวงก็ได้เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้มาสักทีเนี่ยผัดมาผัดมาจนได้แล้วเนี่ยครั้งเนี้ยค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ 4-5 ปีแล้วค่ะที่ผัดมา
ที่ได้มา
ผัดมาเพิ่งได้มาเนี่ย
โอ้โหมาก็เจอ แอดมินพอดีเลย
ใช่
คือเคยมีคนต่างประเทศนะดูรูปหลวงปู่แล้วเห็นเลขลอย
ใช่
ในองค์ท่าน
เหมือนกันนะคะใช่
นะเหมือนกันเลยผมมาได้ยินคำนี้เนี่ยผมรู้สึกได้ว่าคนต่างประเทศดูจากช่องแล้วก็ เลขลอยแล้วก็ซื้อ
ค่ะ
มองไปก็ชัด บางทีเห็นในคอหลวงปู่บางทีเห็นในหน้าผากหลวงปู่บางทีเห็นในขาหลวงปู่
คือแบบมาเหมือนกับว่าโดยบังเอิญแล้วหลวงปู่คงยังเหมือนรู้ว่าเราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยคือขอหลวงปู่ขอให้หนูถูกนะขอให้หนูถูกก็ถูกไงอย่างที่บอกอ่ะก็ได้พอใช้จ่ายใช้หนี้เขาได้มีความสุขต่อไปอีก แล้วหลายๆครั้งที่ขอหลวงปู่ก็ได้ไง ก็เนี่ยได้มาเนี่ย <laughs> ก็คือขอที่ได้นี่แหละแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเจ้าคะ อ๋อเลขนี้เป็นที่เลขที่บ้านพอดีค่ะ
อ๋อ
เลขที่บ้านที่ปลูกที่โคราชเนี่ย489แล้วมาได้89เนี่ยพอดีเลยเป๊ะเลย
489เลขที่บ้าน
แล้วมาได้89หลวงปู่เนี่ยค่ะ
นะครับคุณพี่มาจากไกลเดินมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่บอก
ค่ะ เช้ามืดเองอ่ะ
เช้ามืดคิดยังไงถึงมาที่นี่
ยัง อ๋อตั้งใจมาตั้งแต่หลายวันแล้วค่ะว่าจะต้องมา
ที่กระท่อม
ค่ะ ไปที่นู่นมาแล้วด้วยค่ะ ไปแล้วก็มาต่อเนี่ยค่ะ
มาต่อ
ค่ะ
ครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างมาที่นี่
ก็ปลื้มเหมือนตื้นขึ้นมาเหมือนกับปลื้มมาที่ได้มาเห็นปู่เนี่ยค่ะคือที่เราคิดเคารพนับถือท่านท่านเป็นเทวดาอย่างเงี้ยอย่างที่ คนทราบว่าเดินดินใช่ไหมคะท่านอยู่แบบอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วก็ทึ่งไปอีกที่ว่าขออะไรท่านท่านก็ให้ทุกที รู้สึกตื้นรู้สึกมีความสุขว่าจะได้ความหวังอีกครั้งหนึ่ง
เห็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งนั้นพูดว่า เวลา มาหาท่านเนี่ยจะมีกำลังใจมีพลังและมีกำลังใจอันนี้เหมือนกันไหม
ค่ะมันเป็นแรงใจ คิดเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้นี้ที่ไปที่วัดมาใช่ไหมคะสรีระท่าน ไปรอดมาแล้ว3 รอบแล้วรู้สึกขาที่มันปวดมากเลยอ่ะเนี่ย คือมันหายเหมือนเดินได้เฉยๆฟรีเดินได้ดีๆเลยอ่ะ เป็นเพราะจิต เราอยากเจอท่านหรือเปล่าหรือเป็นเพราะท่านบันดาลให้เราก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ที่แน่ๆท่านให้คนถูกเยอะจริงค่ะ
ครับให้ถูกเยอะจริงเนาะ
มี ค่ะค่ะ
ครับ โอเคครับจ้าก็
ขอโทษค่ะ ค่ะ
อะไรนะเมื่อกี้นี้8
89ค่ะ
89
แล้วเหมือนจะเอาอีกก็ลงมาเป็น8มี80ลงมาด้วยนะคะ
80 ด้วย
ค่ะ
89กับ80เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าขอให้โชคดีเด้อที่เดินทาง
ค่ะ
มีฝันไหมคะ
ไม่ฝันค่ะ
ไม่ฝัน
ค่ะ
อืม
เป็นคนไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยฝัน
ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าก็จะขอปู่ก็จะได้สำเร็จ
ก็ขออย่างเงี้ยในโทรศัพท์ไปเจออย่างเงี้ยก็ขอก็ได้อย่างเงี้ย
ขอยังไงคะหนูยัง
ก็คือจะมีพวกแบบอย่างสมมติคุณอย่างนี้นับถือเอาไปลงแล้วมีตัวเลขด้านหน้ายังไงไม่รู้เห็นขึ้นมา สมมติครั้งแรกที่ถูกหลวงพ่อเนี่ยคงประมาณเลข25
25
ใช่ที่ถูกไปอะนะ
ค่ะ
หลายปีมาแล้ว
5 ปีมาแล้วเนาะ
ก็ 4-5 ปีแล้วค่ะแล้วก็ขอท่านอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆค่ะ
ในโทรศัพท์
ใช่พอเจอเลขก็ถ้าเราทุกข์อยู่เราไม่มีเงี้ย ก็จะได้ถูกเหมือนกับว่าได้พอเลี้ยงชีพเราไปให้เรา
อืม
สบายตื้นขึ้นมาอีก
จากที่เราไม่ได้มาหาปู่แต่เรารับชมทางช่อง
ใช่
ขอปู่ท่านก็ให้
ขอปู่ ท่านก็ให้แล้วบางทีบรรดาเหมือนกับเห็นเลขมาเลยอ่ะเห็นเลขที่ว่าที่ท่านนั่งอยู่มั่งอะไรมั่งเหมือนหรือ
โอ้โฮ อืม
FC บางคนเอาไปลงแต่เลขมันออกพอดีเลยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่ามีบุญสัมพันธ์แล้วก็มีเซนส์ด้วยนะว่า
ก็ ใช่
ใช่ไหมคะ
คิดว่า
มีค่ะถ้าไม่มีไม่ได้หรอก
<chuckles> ใช่ค่ะก็ได้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
เหมือนกับว่าปู่แต่ว่าช่วงหลังๆที่ว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่าเหมือนผิดสัจจะหลวงปู่ เหมือนว่าเราจะมาไม่ลามาไม่ได้มาก็
อืม ไม่ได้มา
ละอายใจไงว่าไม่กล้าขอหลวงปู่แล้ว แต่ตอนนี้มาคือ
อ๋อ อ๋อมีการคิดอย่างงั้นด้วย
คิดอย่างนี้ค่ะ
อืม
แต่นี่ได้มาเต็มตัวแล้ว
ค่ะเมื่อ
คิดว่าจะมาเรื่อยๆ
จะมาเรื่อยๆ
ใช่
จาก
เดินทางไม่ยาก
ไม่ยาก
สบายค่ะ
จากไหนมาไหนคะนี่พี่อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อมาจากปทุมเมื่อเช้ามืดมาจากปทุมแล้วก็ มาที่แวะโคราชแล้วก็ตีจากโคราชเมื่อเช้ามืดออกมาลืมเล่า
อืม อืม
เมื่อเช้ามืดเนี่ยมา6 โมงได้แล้วแจ้งแล้วตีรถออกมาจากสีคิ้วลำตะคองเนี่ย ค่ะ
ค่ะมาเป็นครั้งแรกเลย
โอเค ครั้งแรกทั้งสองที่เลย
มา อ๋อดีเนาะที่มาถูก
แบบแวะไปที่สรีระหลวงปู่ก่อนแล้วก็มาที่ละสังขารเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม
คือเนี่ยด้วยใจเลยตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลย
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงต้องเหมือนกับว่าไม่ได้แก้บนนะคะเพราะเราไม่ได้แบบจะขอไปบนไม่ได้บนแต่มาขอว่าถ้าหนูถูกหนูจะมากราบ
ใช่เราไม่ได้บน ค่ะ
สรีระท่านแล้วก็ มาไหว้ที่เนี่ยท่านละสังขาร แต่มันหลายปีแล้วแต่ก็ได้มาอยู่เรื่อยๆก็เนี่ยได้มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาแล้วก็มาขอโชคปู่เลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ในวันพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ วันโชคดี
ค่ะ
ขอให้ปู่จากการเซียมซี
จ้ะ
ค่ะ ได้
89
89 กับ
กับ 80เมื่อตะกี้ค่ะ
80เนาะค่ะ ขอโชคขอลาภปู่เด้อเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะสาธุสาธุปู่จ้าขอบ
ขอ FC หมานๆทุกคนนะคะ
จ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่จ้ะขอให้โชคดีอีกนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้จะได้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยจ้า
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ โอ้ มาเจอ FC นะคะ ท่านผู้ชม จากสีขอ <laughs> ติดตามแอดมินีอยู่เหมือนกันนะคะนี่ มาบ่อยบ่จ้ามาดูบ่
มาดูอยู่ค่ะ
อ๋อ มาดูอยู่
จ้าจ้ะ
โอ้ มาดูอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็พูดคุยกับคุณพี่นะคะ มาจากปทุมธานีนะคะ จากปทุมธานี ตั้งใจมานะคะ ตั้งใจมาจริงๆ ตั้งใจมามากเลยนะคะ
อยากแล้วไม่รู้ว่าหลวงปู่สวงมีประวัติยังไงก็ขอเห็นในรูปท่านอะเป็นเลขไปเล่น ต้องเป็นทุกข์อยู่ตอนนั้นก็ถูกอยู่เรื่อยๆ500มั่งอะไรมั่งก็ถูกแต่ก็ได้ลั่นวาจาว่าจะมาจะมาก็เนี่ยได้มาแล้วไม่ได้มาสักที
ฝันได้ยังไงตอนนั้น
ไม่ฝันเลยเห็นเป็นเลขในโทรศัพท์เลยค่ะเห็นองค์ท่านแล้วก็เลขท่านโดยที่มีคนนำไปลงเนี่ยแต่พอเราเล่นเลข้ที่ท่านลงที่เราลง
โอ
ด้านหน้าท่านอ่ะก็ถูกไง
อืม
เนี่ยลูกเขามาขอเนี่ย
สาธุ
โอ้นี่ไงโอ้
สาธุ
89 เลขในดวงใจไม่เท่าไหร่
ต้นนี้น่าจะนานแล้ว มะม่วงหิมพานต์
89 นะคะกับ80
89กับ